เฮ้ยไปไหนวะ ไอ้เหี้ยกูยิงเล่นมีดกากกูด้วยเอ้ยโดนสัก เอ้ยไม่ตายเลยโอ้ยโอ้ยที่โดนบาเลย โน ตายไปสิ เฮ้ยกูขึ้นมาทำไมเนี่ยขึ้นมาทำไมเนี่ย เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม DUSIT GAMER นะครับเราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ ก็เมื่อวานนะครับผมได้มีด FangBlade ถาวรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ GM ส่งเข้ามาให้นะครับผมสำหรับกิจกรรมเนาะ Battle Pass 2 part เนาะถ้าเราเก็บปืนครบนะครับปืนครบนะครับจากซีซั่นแรกแล้วก็ซีซั่นที่2เนี่ยเราก็จะได้ปืน จะได้มี FangBlade ถาวรนะครับผม นี่ คนที่ได้เนี่ย GM เขาจะส่งข้อความเป็นอย่างนี้ครับผมเขาจะส่งข้อความเป็นอย่างนี้เขาบอกว่านี่ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> อ่านออกคำนี้ว่า Battle Pass นะแล้วก็เป็นของซีซั่นนี้ของรางวัล FangBlade นี่ซื้อถาวร ในที่สุดเราก็ได้ถาวรไปแล้วนะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็น Battle Pass แบบเดิมเนี่ย แบบเดิมนะ แบบเดิมมันก็ได้มีถาวรอยู่แล้วไง <laughs> คือถ้าเทียบจากแบบเก่ากับแบบใหม่เนาะ คือ แบบเก่าเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า เราจะได้ปืนได้อะไรทั้งหมดเลยภายในช่วงเวลานั้นณตอนนั้นคือเราได้หมดเลยนะเราได้หมดเลย ก็ข้อดีก็คือเราได้ของหมดเลยในทันทีนะครับถ้าเราเวลถึงเนาะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือมันอาจจะแพงไปนิดนึงนะสำหรับคนที่ คนไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ก็จริงๆก็มองว่าก็ไม่ได้แพงนะ30,000 แคสอะถ้าตีกลมๆก็ มันไม่ถึงว่า30,000 แคสหรอกมันประมาณ 28,000 นิดๆ 28,900 แคสอะไรเงี้ยก็ตีกลมๆก็300 บาทอะถ้าตีกลมๆก็300 บาทก็เติม300 บาทก็ได้ไปเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามาดูของ Battle Pass ซีซั่นใหม่เนี่ย ไอซีซั่นใหม่ว่ะของแบบใหม่เนาะมันจะแบ่งเป็น2 part ถูกไหมซึ่งมันถูกลงแต่ถ้าเรามาบวกกันอะไอ้เหี้ยแม่งแพงกว่าเดิมนะ <laughs> 18,000 กับ 18,000 ได้แพงกว่าเดิมนะแต่ของเนี่ยถามว่าของได้ของเยอะกว่าเดิมได้ของดีกว่าเดิมไหมก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของดีเนี่ยก็คือเท่ากัน ระดับเท่ากันนะแต่ว่า เราจะได้ของเพิ่มขึ้นมาอีก1ชิ้นเดิมทีเราจะได้แค่ประมาณ5ชิ้นตัวละคร2มีด1ตัวละคร2ได้4หรือได้5มาเด็ดนะตัวละคร2เนาะ1 2ตัวละคร2มีด1 3ปืนเวลสุดท้ายเป็น5ไอ้เป็น4กระบอกโอเค4กระบอกครับก็เป็น4กระบอก เป็น4กระบอกนะครับส่วน Battle Pass ใหม่เนี่ย part แรกเนี่ยเราจะได้ตัวละคร1ปืนถาวร1ถ้ารวม2 part เนี่ยมันจะเป็น4แล้วก็มีดที่เราได้หลังจากจบทั้งหมด5ก็คือก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะผมมองว่าเราเสียเงินเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ของได้เพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง แต่ก็รวมๆก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของเราไปเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นๆไปเถอะเนาะไปครับเราได้ถาวรมาละคนที่ทำกิจกรรมครบอะคือคุณจะได้ของภายใน7วันหลังจากที่ Battle Pass จบไปแล้ว นะครับอันนี้ก็ Battle Pass จบไปแล้วก็ ผมได้วันที่2อะวันแรกจบไปแล้วของไม่เข้ามาเข้าเมื่อวานเนาะเข้าเมื่อวานวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้28ของเข้าวันที่27ครับผม GM ส่งข้อความมาเลยแต่ประมาณนี้ครับตึ๊บ ผมก็เข้ามาเช็คของปั๊บนี่เลยครับผมโอ้โห Battle ไอ้ FangBlade ถาวร คือจริงๆอ่ะ ที่คนเขาอยากได้กันเนี่ยเพราะว่ามีด FangBlade เนี่ยมันเป็นมีดที่มันเกรียนมาก <laughs> คือมีด FangBlade มันเป็นมีดที่เกรียน มันเป็นมีดเกรียนคือมันมีดมันแรงอ่ะเอาง่ายๆว่ามีดมันแรงแล้วก็มีดมันยาวด้วยนะถ้าเราไม่นับไอ้ lightsaber นะถ้าเรานับแค่แบบมีดแบบธรรมดามีดตระกูลธรรมดานะเรา ไม่นับไอ้พวกมีดใหม่ๆที่มาเนี่ยนะ ถ้าเรานับเป็นมีดแบบเก่าๆเนี่ย เก่าๆเนี่ยคนจะนิยมเล่น FangBlade กันมากกว่า FangBlade กับปังตอเนี่ยคนจะนิยมเล่น นะเมื่อก่อนจะเป็นปังตอกับไอ้อะไรวะ ไอ้มีดหมอ เมื่อก่อนเขาจะเล่นกันอย่างนี้ ปังตอมีดหมอเมื่อก่อนไม่มีปังตอก็เล่นมีดหมอกันพอปังตอมาคนก็เล่น2มีดนี้แต่คนจะเอียงไปทางปังตอเพราะมันยาวกว่า พอ FangBlade เข้ามาเนี่ยก็2มีดเนี้ยก็ฮิตๆนะ สำหรับคนเล่นมีดเนี่ยเขาจะใช้แต่2มีดนี้ หมายถึงสมัยก่อนนะสมัยก่อน แล้วก็สำหรับสายฟรีเนี่ย FangBlade มันเป็นอะไรที่แบบมันน่าสนใจ FangBlade ถาวรอะ FangBlade ถาวรถึงแม้ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับไอ้มีด lightsaber มีดใหม่ ที่เข้ามา แต่ว่ามันใช้แทนกันได้ไงมันใช้แทนกันได้คือถ้าคนเล่นเก่งมันก็เกรียนไงถ้าคนเล่นเก่งมันเกรียนไง <laughs> ถ้าคนเล่นเก่งมันก็เกรียนจริงๆทุกมีดอะถ้าคนเล่นเป็นอะ มันก็ดีหมดแหละแต่มันอาจจะดีแตกต่างกันไปอะอย่างมีดคู่เนี้ย คุณต้องเล็งหัวไง ฟันฉับแรกหน้ากากหลุดฟันฉับสองหัวแตกคือตายแต่ข้อเสียคือคุณต้องเล็งหัวไงคุณต้องเล็งหัวตลอดไงฟันตัว2ทีไม่ตาย ซึ่งฟัน2ทีไม่ตายเราก็จะตายแทนอะไรอย่างเงี้ยคือมันข้อดีมันแตกต่างกันไปเนาะณปัจจุบันนี้ก็มีมีดหลากหลายให้เราเล่นนะครับก็มีมีดเข้ามาเยอะแยะแหละอย่างมีดน้ำแข็ง ไอ้ดาบตัวนี้ไอ้อะไรพวกเนี้ยมันก็มีมีดเข้ามาเยอะแยะแล้วแหละครับก็แล้วแต่คนจะเล่นเนาะ แต่วันนี้เราก็ว่ากันด้วยมีด FangBlade ถาวรของเรานะครับผมวันนี้เราจะลุยด้วยมีด FangBlade ถาวรของเรา นะ กับตัวละคร <laughs> เลือด110ของเรานะครับ ตัวละครถาวรก็มีนะ แต่เลือดมันแค่105อ่ะเราอยู่ในธีมตัวละครถาวรไปเลยเนาะ เราอยู่ในธีมตัวละครถาวรไปเลยส่วนปืนเนี่ย ปืนนี้ไปเลยนี่ถือ ของ Battle Pass ล้วนๆเลยครับนี่ เราเล่นอันนี้เลยครับ Battle Pass ล้วนๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่าเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปไหนหนูไปไหนหนู โอ้โหจะเอามีดเหลาสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ ไอ้เหี้ยกูยิงเล่นมีดกากกูด้วยเอ้ยโดนสักทีเว้ย โอ้ย ส่วนตัวผมก็จะเล่นมีดกากหน่อย เอ้ยไม่ตายเลยโอ้ยโอ้ยที่โดนบาเลถาวรไม่หนู ตายไปสิ เฮ้ยกูขึ้นมาทำไมเนี่ยขึ้นมาทำไมเนี่ย เราก็ถ้าจังหวะไหนเราเกียนได้เราก็จะเกียนนะครับ ถ้าจังหวะไหนเราเกียนได้เราก็จะเกลียนนะครับ ตายครับ โอ้ยเฮ้ย เอ้าไอ้เจ้ากูแตกเลยสลับกันไปครับ เรียบร้อยครับตายไป ตายไปครับ หมายถึงเพื่อนยิงอะไม่ใช่ผมยิงอะ แต่ซุน ไม่งั้นเดี๋ยวคนในห้องเขาจะด่าเรานะครับเราก็ มีดบ้างสไนบ้างครับผมไม่งั้นเขาจะด่าเรา ระยะใกล้อ่ะโอ้ย ไม่ตายยังไง ไปนะมีดบ้างสไนบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะด่าเรา โอ้โหอยู่กันเยอะมากเลยว่ะ มันก็ ไอ้เหี้ยแตกแล้ว ตัวละครผมก็ค่อนข้างที่จะวิ่งช้าเนาะเพราะเป็นตัวละครแบบธรรมดาเลยแรกเริ่มเลยโดน normal เลย normal แล้ว เอ้า101ตัว เอ้ยเอ้ย เอ้ย เรียกยิงล่วงหน้าเว้ย ละลายไปตัวนึง เอ้า เหี้ยหัวแตกกู หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลอะ โอ้โหโดนตัวแล้วนัดว่ะ ต้องหัวแตก เจอมีดพี่ฟันไปสิน้อง อุ้ย หน้าเด้งคืออะไรหน้าเด้ง แล้วพี่ไม่ตายแล้วแล้วพี่ไม่ตายแล้วไปแล้วไปแล้ว แตก ตายไปสิครับ ขอหน่อยเถอะ ขอเอ็ม2ย้อยหน่อย เฮ้ยโอ้โหพี่ก็อยู่สักไกลเนี่ย กระสุนโคตรตรงเลย เอ้า ไม่ตายเพราะมันจบเกม
Red team win. Okay, let's go.
โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในห้องวางระเบิดเนาะอยู่ในยานลักวิวนะครับผม ก็ ห้องสไนผมออกมาละเพราะไม่ออกมากูโดนเตะแน่ <laughs> คือยังไงโดนเตะแน่คือเกรียนซะขนาดนั้นแหละแต่มันก็ไม่ได้เกรียนขนาดนั้นเนาะเราก็มาเจอห้องมีดเป็นด่านวางระเบิดนะครับผม เราได้FangBlade เต็มที่หน่อยเว้ย อุ้ยมันจึกจักจุกยักกันด้วย โอ้ ดูข้างหลังอ่ะหลังไปเยอะ เอ้ย เรียบร้อยหนึ่งตัวไปสิครับ
Mission success. Okay, let's go.
FangBlade มันก็เล่นง่ายนะ มันก็เล่นง่ายครับ มันอยู่ที่เรากะจังหวะครับผมถ้าเรากะจังหวะถูกก็เรียบร้อย แต่คนเล่นมันไม่ค่อยเยอะว่ะเอ โดนนะครับ เฮ้ย หัวแตก
Headshot.
เอ้ย
Chain Slugger.
เก็บสองตัวสิหัวแตก ปุ๊บโดนผมโดนเรียบร้อยครับเก็บสองไปสิครับ
Okay, let's go.
มันอยู่ที่จังหวะครับมันอยู่ที่จังหวะ เมื่อกี้ผมคิดถูกแล้วที่ผมง้างแล้วก็ฟันจังหวะเนี่ย มาเปล่ามาเปล่าไม่มาเฮ้ย แต่มาเอหรือมาบีครับ อ้าว ใจอีหนู อ้าวเหี้ยแตก 2-1วะล่ะ 2-1วะล่ะ เดี๋ยวมันหันมาหัวแตกก็เนี่ย เรียบร้อยครับ
Red team win.
จบเกม